สวัสดีคอบอลทุกท่านนะผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมพีระพงษ์เฉิดนะครับ วันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายนครับบอลค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าจะเข้าในเรื่องของพักเบรกทีมชาติแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะครับ กับบอลวันนี้กันบ้างนะ เมื่อคืนนี้เนี่ยผมให้ไปสองคู่นะครับ คู่แรกจะเป็นทางด้านอาร์เซนอลเจอทางด้านเบรนท์ฟอร์ดบอลคู่นี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่ะน่าจะชนะไปได้ครับก็เมื่อวานนี้ครับอาร์เซนอลจบครึ่งแรกนำอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนครึ่ง หลังก็ยิงได้เพิ่มอีกหนึ่งประตูนะครับก็เป็นสามประตูต่อศูนย์กินเต็มนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับในหน้า YouTube ของเรา เบียริวเจอกับเซบีย่าบอลคู่นี้ผมยังอยู่ที่เบียริวแต่ว่าเบียริวในเสมอนะครับครึ่งแรกโดนนำก่อนด้วย หนึ่งศูนย์นะพอครึ่งหลังก็กลับมา ตีเสมอได้ครับก็แบ่งแต้มมันไปนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนคู่อื่นเนี่ยก็มีเอเวอร์ตันเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าคู่นี้ผมไม่ได้ให้ในกลุ่มนี้ผมในกลุ่มเนี่ยผมจะมีให้เหมือนกันนะ ให้ไปทั้งหมดเมื่อวานนี้หกคู่นะครับก็เดี๋ยวจะ เอาให้ดูกันแบบสดๆตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาปกออกก่อนนะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้เป็น วี พี เมื่อวานนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับโอลิมปิกลียงครับ ซัดไปหนึ่งเม็ดนะครับคือจริงๆเนี่ยบอลขึ้นนำเร็วเลยนะครับเนย์มาร์จ่ายไปที่เมสซี่เมสซี่ก็ยิงไปเลยผมยิงไม่ได้จับด้วยผมเป็นลูกไหลตามน้ำไปเลยนะครับ ก็ยกกันไปนะผมสำหรับ วี พี ครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมเดี๋ยวทำไมผมกดไม่ไปวะ สักครู่นะผม ก็มีวาเรนกานะครับเจอกับทางด้านซันเดฟยอตนะครับ แล้วก็เรอัลมาดริดเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ เรอัลมาดริดเมื่อวานนี้ครับบุกไปชนะทางด้านแอตเลติโกมาที่สองประตูต่อเลยครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยโดนใบแดงด้วยหนึ่งใบครับบอลคู่นี้เจอกันใบเหลืองมีถึงหกใบเลยนะครับ แล้วก็มีใบแดงหนึ่งใบนะก็เป็นทีมเยือนนะครับอย่างราชันชุดขาวที่สามารถบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ครับ ส่วนนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ วาเลนกาโอ้โหราคาในแคปไหลมาสามราคาด้วยกันนะผมก็ตั้งแต่หนึ่งลูกควบลูกครึ่งไหลจนหนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับบอลชนะสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนอีกสามตัวนะครับก็มีเบียริวอะยกกันไปนะครับเพราะว่าเสีย เต็มคู่นี้ ส่วนนาโปลีเมื่อวานนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าชนะเอซีมิลานนะผมเมื่อกี้นี้ที่ผมเห็นสกอร์อยู่นะอ่าชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับประมาณนี้ ก็เมื่อวานนี้หกคู่เนี่ยนะครับได้สี่ยกไปหนึ่งแล้วก็เสียไปหนึ่งนะผมก็ ผลประกอบการก็ถือว่ากำไรนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนะครับเป็นดีไลน์ของผมเลยอยู่บนมุมซ้ายมือครับช่วงนี้บอลน้อยครับฝากผีฝากไข้กับผมได้นะครับเพราะว่าบอล อาลีกพวกนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะ มีประสบการณ์พอสมควรนะครับประมาณนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู ในเรื่องของทีเด็ดวันนี้กันบ้างนะครับในทีเด็ดวันนี้เนี่ยผมยกคู่ระหว่างโบคาจูเนียร์นะครับเจอทางด้าน ฮูราแคนนะครับทีมอันดับที่สามกับทีมอันดับที่สี่เจอกันนะผมสำหรับทั้งสองทีมนะครับ คู่นี้นะครับ ในเรื่องของห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาในการพบเจอกันครับก็เป็นเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่า ส่วนเกมล่าสุดนะครับโบคาก็เปิดบ้านแพ้ฮูราแคนไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มโดยรวมนะผมแล้วก็ฟอร์มสถิติส่วนตัวนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์ก่อนนะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานี่เก็บชัยชนะทั้งหมดห้าเกมรวดไร้พ่ายนะครับ ก็มีเจอกับทางด้านจัสตินเซียนะผมชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เอเลติโก ทูโคแมนนะครับชนะที่สองประตูต่อหนึ่งเจอโคโลนนะครับชนะ สองหนึ่ง เปิดบ้านชนะทางด้านริเวอร์เพลทไปได้ด้วยนะครับทีมดังนะครับจาก อาร์เจนตินานะครับ ก็ชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ขนาดเจ้าบ้านเนี่ยโดนใบแดงไปด้วยนะครับส่วนทางด้าน ในเรื่องของเกมล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเยือนทางด้านลานุสที่ชนะมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านเนี่ยก็ถือว่าฝากผีฝากไข้ได้เลยนะครับเพราะว่าห้าเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมที่เจอกับทางด้าน ริโอเซนทัสนะครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนสองเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านชนะทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่าง ซี เอ ฮูราแคนนะครับในเรื่องของห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยชนะสองเสมอสามนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ไร้พ่ายเช่นกันนะผมแต่ว่า จะเก็บสามคะแนนไม่ค่อยได้ส่วนมากจะเป็นแบ่งแต้มซะมากกว่านะครับแบ่งแต้มสามนัดครับก็มีเกมล่าสุดในเปิดบ้านแบ่งแต้มไปทางด้านบารากันนะผมที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นครับเจอกับติเกครับขณะผู้ เจ้าบ้านนะผมโดนใบแดงครับแต่ว่าก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะเป็นการเสมอเท่านั้นครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นนอกบ้านครับ ก็ยังเป็นอีกทีมนะครับผมที่ยังไร้พ่ายอยู่นะครับ แต่ส่วนมากบอลเนี่ยมันจะเป็นบอลออกไปทางแบ่งแต้มซะมากกว่านะครับแล้วก็เป็นบอลที่ค่อนข้างจืดนะครับยิงเต็มที่สองเม็ดนะดูดิ มันยิงไม่ถึงสามลูกเลยสักครั้งนะครับ เป็นทีมที่แห้งมากๆนะครับในเรื่องของเกมรุก ถ้าเกิดเทียบกับเจ้าบ้านแล้วเนี่ยผมมองว่าเจ้าบ้านเนี่ยมันยังดูดีกว่านะครับแล้วเกมต่อไปเนี่ยเปิดบ้านเจอกับบานฟิลนะครับ ในวันที่ยี่สิบสี่ ส่วนเจ้าบ้านอย่างโบค่านะครับเกมต่อไปพวกเขาต้องบุกไปเยือนทางด้านโกดอยครุยนะครับผมที่ วันที่ยี่สิบสี่เช่นกันนะผมในเวลาตีห้าตรงนะครับของบ้านเรา ส่วนในเรื่องของสถิติออสนะครับ ดูฟอร์มในบ้านเนี่ยโบค่าก็ไม่ได้ดีกว่าทางด้านฮูราแคนไปสักมากเท่าไหร่นะครับผม อันดับก็ถือว่ามันค่อนข้างจะไล่เลี่ยกันนะครับในเรื่องของสถิติออสตรงนี้นะครับผมในเรื่องของการทำเงินนะครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนนะครับโบค่าแข่งสิบเก้าชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้หกนะครับ เกมรุกยิงไปทั้งหมดยี่สิบเก้าประตูโอ้ยยี่สิบห้าประตูนะครับส่วนเกมรับเนี่ยเสียไปทั้งหมดยี่สิบสอง ซึ่งจะเสียทั้งได้อ่าซึ่งจะเสียมากกว่าทางด้าน ฮูราแคนนะผมยังฮูราแคนที่ผมบอกไปว่ามันเป็นบอลจืดนะครับก็ เนี่ยครับ เสียไปสิบสี่ประตูครับเกมรับในดีมากๆไม่อยู่ สามสิบสามคะแนนนะครับตามหลังทางด้าน โบคาจูเนียร์นะครับอยู่ที่ หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจะแข่งมากกว่าเอ้ยจะแข่งเท่ากันนะผมผมดูผิดผมดูริเวอร์เพลทนะครับ ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยแน่นอนว่าโบคาจะยืนได้มากกว่านิดหน่อยนะครับแต่ถ้าบวกลบกันแล้วนะครับ ฮูราแคนมีลูกได้เสียที่ดีกว่าด้วยซ้ำไปผมแล้วก็ในเรื่องของเกมรับเนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับ คู่นี้เนี่ยสถิติที่เปิดมาเป็นราคาปปนะครับจ่ายผู้มาเยือนล้นผมขออยู่ที่ผู้มาเยือนอย่างฮูราแคนดีกว่านะครับคือใจจริงก่อนที่จะวิเคราะห์เนี่ยผม ชอบทางด้านโบค่ามากกว่านะครับแต่พอมาไล่ดูสถิติตรงนี้แล้วนะครับ แม่ มองข้ามฮูราแคนไม่ได้เลยนะผมสำหรับวันนี้นะเชื่อว่าฮูราแคนมีดีพอนะครับในเรื่องของเกมรับ ที่จะสู้กับโบค่าได้นะผมดีไม่ดีคู่นี้โอกาสเสมอกันเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็เป็นเป็นบอลอันดับใกล้กันด้วยนะครับอันดับสามกับอันดับสี่ แล้วก็เชื่อว่าอันดับประมาณนี้เนี่ยบอลมันจะไม่ค่อยยิงกันเยอะส่วนมากจะรักษาตำแหน่งนะครับรักษาอันดับประมาณนั้นนะครับผม ก็ขอเชียร์ที่ฮูราแคนดีกว่าทีมเยือนวันนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับหนึ่งคู่วันนี้ของเรานะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนะครับ ไอ ดี ไลน์ของผมเนี่ยอยู่บน หน้าจอนะครับบนมุมซ้ายมือแล้วก็หรือว่าจะกดไปดูที่ ใต้ description ก็ได้นะผม นะครับ กดไปดูได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเดี๋ยวเจอกันใหม่ในกลุ่มนะครับในกลุ่มผมนี่มีเยอะนะครับมีประมาณสักสองกลุ่มสามกลุ่มแต่ละกลุ่มก็มีสองร้อย สามร้อยแล้วก็ร้อยบ้างนะครับมีประมาณสามกลุ่มนะครับกระจายกระจายกันไปนะครับผมแต่ก็ดูแลนะครับทั้งหมดเลย โอเควันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะผมสวัสดีครับ